นะครับได้ จัดกิจกรรมในครั้งนี้นะ
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้นะหัวสะพาน
นะครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ
2 3 ยกข้ามองกล้องให้เลยครับ
ทสจ.กำแพงเพชรท่าน ไม่มีเรานะครับถ้ามีข้าราชการจังหวัดกำแพงเพชรนะครับได้ กล่าวเปิดนะครับ
เอารูปไปจะทำเป็นระบบ
ที่เอาก้อนหินมาทิ้งโถ
เยอะกลับเลย เพราะว่าผู้ใหญ่มันจะได้ลง